วันนี้เราจะพาไปดูรถอเนกประสงค์ที่หลายคนรอคอย กับ สองพันยี่สิบหก Honda CR-V รุ่นใหม่ล่าสุดที่ยังคงเป็นหนึ่งใน SUV ขายดีของตลาดด้วยภาพลักษณ์ที่ดูพรีเมียมขึ้น ทันสมัยขึ้นและตอบโจทย์การใช้งานของครอบครัวได้ครบกว่าเดิม รุ่นนี้ถือเป็นการพัฒนาต่อยอดจากความสำเร็จเดิม เพิ่มทั้งความสบายเทคโนโลยีและความคุ้มค่าใครที่กำลังมองหา SUV ใช้ยาวๆ ต้องห้ามพลาด ดีไซน์ภายนอกของ สองพันยี่สิบหก Honda CR-V ดูแข็งแกร่งและภูมิฐานมากขึ้นเส้นสายตัวถังเน้นความเรียบหรู ไม่หวือหวาแต่ดูแพงกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ไฟหน้าเลดทรงเฉียบพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความดุดันด้านข้างตัวรถดูยาวและสมส่วนล้ออลลอยลายใหม่ช่วยเสริมความสปอร์ต ด้านท้ายออกแบบให้ดูเรียบแต่ทันสมัย ไฟท้ายเลดแนวตั้งเป็นเอกลักษณ์ช่วยให้รถดูใหญ่และมั่นคงมากขึ้นโดยรวม เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและเดินทางไกล เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความโปร่งและสบายทันที วัสดุที่ใช้ดูดีขึ้นงานประกอบแน่นตามสไตล์ Honda เบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี นั่งนานไม่เมื่อยพื้นที่ด้านหลังเหลือเฟือสำหรับผู้โดยสาร และยังเหมาะกับครอบครัวที่มีเด็กหรือผู้สูงอายุ แผงคอนโซลดีไซน์เรียบหรูหน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มาตรวัดดิจิทัลแสดงข้อมูลชัดเจน ระบบปรับอากาศแยกโซนช่วยเพิ่มความสบายให้ทุกที่นั่ง พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกว้าง สามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้ เหมาะกับทั้งทริปท่องเที่ยวและการใช้งานประจำวัน ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Honda CR-V คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ที่เน้นความประหยัดและการขับขี่ที่นุ่มนวล อาจมีทั้งเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริดให้เลือก การตอบสนองของคันเร่งทำได้ดีขับง่ายคล่องตัวระบบช่วงล่างปรับจูนมาให้เหมาะกับสภาพถนนเมืองไทย ซับแรงกระแทกได้ดีให้ความมั่นใจทั้งความเร็วต่ำและความเร็วสูง ระบบความปลอดภัย Honda Sensing จัดมาให้ครบไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของราคา สองพันยี่สิบหก Honda CR-V คาดว่าจะยังคงอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์ความสบายเทคโนโลยีและความน่าเชื่อถือของแบรนด์ Honda เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหา SUV อเนกประสงค์ใช้งานได้หลากหลายจะขับไปทำงานใช้เป็นรถครอบครัวหรือออกทริปต่างจังหวัดก็เอาอยู่ทั้งหมด สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Honda CR-V คือ SUV ที่ครบเครื่องทั้งความสวยงามความสบายสมรรถนะและความคุ้มค่า ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ใช้งานได้ยาว ไม่จุกจิกและตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆแบบนี้แล้ว เจอกันคลิปหน้าแน่นอนครับ